สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพูดถึงพุทธคุณของยันถุงเงินถุงทองที่อยู่ด้านหลังของโทรศัพท์มือถือนี้นะคะ ซึ่งยันนี้ก็จะเป็นยันที่มีพุทธคุณในเรื่องของโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตานะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งยันศาสตร์ตัวเลขแล้วก็ยันคาถานะคะ ในเบื้องต้นขอนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะ โดยส่วนตัวแล้วจริงๆก็ทำในเรื่องของกระเป๋าสตางค์มงคลนะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขแต่หลังจากที่ทำกระเป๋าสตางค์ได้สักพักหนึ่งก็ได้เห็นถึงปัญหาค่ะว่าบางครั้งบางทีหลายท่านก็ไม่มีความพร้อมในเรื่องของอ่า กระเป๋าสตางค์นะคะ ด้วยเหตุผลหลายประการ อันนี้ถือว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ต้องการความเป็นมงคลของศาสตร์ตัวเลขแล้วก็ในเรื่องของยันคาถานะคะ จึงเป็นที่มาของอ่า ยันชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นยันถุงเงินถุงทอง ซึ่งยันนี้ค่ะ ก็ถ้าพูดถึง ในเรื่องของความเป็นมงคลนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ก็จะต้องเป็นยันที่ผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงมีสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลก็คือลักษณะของถุงเงินถุงทอง แล้วก็มีในเรื่องของยันศาสตร์ตัวเลขนะคะ ยันตัวเลข แล้วก็ในเรื่องของยันคาถาค่ะ แล้วแน่นอนท่านไหนที่รับยันของเราไปแล้วนะคะ เราก็จะมีวิธีการใช้ยันนี้ให้ได้ผลดียังไงนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ยันที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าบางท่านนะคะ ที่มีความสนใจอยากได้พลังงานดีๆในเรื่องของยันคาถาแล้วก็ยันศาสตร์ตัวเลขนะคะ ซึ่งก็จะมีจำนวนเยอะทีเดียวค่ะ ก็ inbox มาทาง Facebook นะคะ ก็จะมาขอคำแนะนำในเรื่องของอ่าเรื่องของการเงินค่ะว่าจะทำยังไงให้ตัวเองมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภรวมถึงก็จะมีบางท่านทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์เลยนะคะ ก็จะมาขอเคล็ดลับ บางท่านก็จะมีค่ะมาจองกระเป๋าสตางค์ไว้ก่อน บางคนก็ก็จะเป็นลักษณะอยากได้กระเป๋าสตางค์แต่ยังไม่มีความพร้อม หรือบางท่านก็จะเป็นลักษณะว่าอยากได้กระเป๋าสตางค์รูปแบบอื่น ก็ลักษณะกระเป๋าสตางค์ถ้าเป็นใบยาวของเรานะคะ ก็บางท่านก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้รูปแบบอื่น แต่อยากได้ความเป็นมงคลในกระเป๋าสตางค์ก็เลยเป็นที่มาของอ่ายันถุงเงินถุงทองนะคะอ่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำแต่ยันถุงเงินถุงทองนะคะ ก็จะมีในเรื่องของขออนุญาตแป๊บเลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของอ่าพวงกุญแจนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นพวงกุญแจหนังแท้นะคะ พวงกุญแจหนังแท้ที่เราได้ลงยันศาสตร์ตัวเลขไว้ก็เป็นชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้าหกสามเก้าห้า ซึ่งเป็นชุดคู่เลขที่จะช่วยดึงดูดในเรื่องของอ่าโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นยันที่หลายท่านใช้แล้วได้ผลดีมากๆ ได้นำประสบการณ์การใช้ยันพลังตัวเลขชุดนี้มาแชร์ไว้ที่ YouTube เยอะเหลือเกินนะคะ ก็ซึ่งแน่นอนค่ะ นอกจากในเรื่องของยันแล้วเราก็มีความเป็นมงคลในเรื่องของอ่า โลโก้อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งนะคะ ซึ่งหลายท่านก็น่าจะพอทราบดีนะคะว่าสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งนี้ซินแสหลายท่านแนะนำเลยนะคะว่าให้นำเอารูปสามเหลี่ยมพีระมิดที่มีรูปดวงตาราที่เป็นลักษณะดวงตาแห่งเทพเจ้านี่นะคะ ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือพกติดตัว ซึ่งลักษณะดวงตารานี่เป็นจะเป็นจะเป็นลักษณะเหมือนอ่าเป็นเครื่องรางนะคะที่จะดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภดึงดูดโอกาสทางด้านทางด้านการเงินมาให้ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สากลที่คนทั้งโลกให้การยอมรับว่าเป็นจะจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะช่วยดึงดูดเงินนะคะ ซึ่งพวงกุญแจนี้ก็เป็นพวงกุญแจหนังหนังแท้นะคะ เราจำหน่ายในราคาพวงละ สองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่ไม่กี่สิบพวงแล้วนะคะ ก็คิดว่าถ้าหมดรุ่นนี้ไปเราก็อาจจะไม่ไม่จัดทำแล้วนะคะนอกจากว่านะคะก็ถ้าจะพูดว่าไม่จัดทำซะทีเดียวก็ดูเหมือนผิดคำพูดตัวเองนะคะ ก็นอกจากว่าบางท่านที่มีงานมงคล ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ งาน มงคลสมรสนะคะ ก็ถ้าสั่งเรามาก็เป็นลักษณะการจัดทำเป็นรอบๆนะคะ อาจจะเลือกสีที่เป็นมงคลประจำวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือในเรื่องของศาสตร์ญี่ปุ่น อันนี้ก็สั่งเรามาได้ เราก็จะลดราคาให้ให้สำหรับลูกค้าที่สั่งเป็นล็อตนะคะ แต่ว่าถ้ารุ่นรุ่นที่เราจัดทำรุ่นนี้ก็เหลืออีกไม่กี่สิบพวง ถ้าหมดรุ่นนี้แล้วก็คงจะไม่ผลิตนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวที่ที่ผลิต ในเรื่องของ พวงกุญแจลงยันต์ศาสตร์ตัวเลขนี้ เพราะว่าเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้พลังงานดีๆในเรื่องของ ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ก็รวมถึงเราก็จะมี สัญลักษณ์สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งใส่เข้าไปใน พวงกุญแจด้วยนะคะ ก็พวงกุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะทำจากวัสดุเกรด เอ เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ไม่แน่ใจว่าตัวหนังสือโอเค สี่สองแปดเก้า โอเคค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการกดทับลงไปนะตรงที่บริเวณหนังเลยนะคะ เนื่องจากเป็นหนังแท้ก็สามารถที่จะ ใช้ความร้อนกดเข้าไปได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนของตัวยันถุงเงินถุงทองนะคะ ขออนุญาต ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งยันถุงเงินถุงทองนี่ก็เหมือนกันค่ะ ถ้ารุ่นนี้หมดนะคะ ก็ ก็จะขอไม่ไม่ผลิตเพิ่มนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องการตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการพลังงานดีๆ และลูกค้าที่ต้องการยันถุงเงินถุงทองของเรานะคะ ขออนุญาตทักมาทาง ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์นะคะ ขออนุญาตไม่ทักมาทาง YouTube หรือว่าทางเพจนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่รับยันของเราไป เราก็จะมีวิธีการใช้ยันให้ได้ผลดีนะคะ เพราะจุดประสงค์ของการทำก็คืออยากจะให้ลูกค้าที่ที่รับยันของเราไปได้ได้สิ่งดีๆ ได้พลังงานดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยันยันพลังตัวเลข แล้วก็ในเรื่องของยันคาถานะคะ ที่เราใส่ เข้าไปในกระขอโทษไม่ได้กระเป๋ากระเป๋าสตางค์เข้าไปในยันนะคะ ซึ่งก็ถ้ารุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่า ถ้าจะพูดบอกว่าไม่ผลิตเลย เดี๋ยวเกิดว่าสักพักหนึ่งเกิดมีลูกค้าเรียกร้องอีกก็จะเหมือนว่าเราผิดคำพูดกับตัวเองนะคะ ก็ณเวลานี้นะคะ ถ้ารุ่นนี้หมดเราก็จะไม่ผลิตแล้วนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าที่สนใจนะคะ เราจะจำหน่ายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์ แล้วเราจะมีวิธีการใช้ยันต์พลังตัวเลขนี้ยังไงให้ได้ผลดีรวมถึง ยันต์พลังตัวเลขและยันคาถานะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับท่านที่ต้องการความเป็นมงคลในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราเข้าใจค่ะว่าหลายท่านก็มีความต้องการอยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เราจะ ให้มีโอกาสในช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ถ้ายังไงก็ทักมาได้นะคะที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์แล้วพบกันค่ะ